โอ้ยสดๆเลยโอ้ยเนี่ยเนี่ยมันสิออกกันได้ เห็นบ่อื้อหือกำลังออกเลยครับเนี่ย เนี่ยเราได้มากองหนึ่ง <laughs> นับมีปูมีปูหน้า ปูนะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมาทาง อำเภอตะการพืชผลครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิง ตลาดเช้าคำสมิง ตำบลเกษมอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับ เป็นตลาดตะเช้าตะเช้าครับแม่ค้าเพิ่นกำลังว่างย้ายของเลยนะ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิง ผมก็เคยมาเทื่อนึงล่ะครับตั้งแต่พุ่นละช่วงหน้าหนาวพุ่นละ บ่ได้เข้ามาโดนเติบแล้วบรรยากาศก็น่าสิคึกคักคือเก่าอยู่ครับคนก็หลายช่วงนี้มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่ง พุ่นนะพุ่นนะ เราเก็บมาใหม่ๆเลย
สองร้อยอะ
มา เอาไปไต่มาใหม่ๆเลยกองจักบาทนี่ครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะครับเด้อ
ปกติขายอยู่บ้านก็โลละสองร้อยอยู่คิดว่าได้ขายสอง
อืม เราไปไต่มาใหม่ๆ เป็นเห็ดเห็ดปวกจิกเห็ดปวกขอดองเขานี่บ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ยงามๆเลยครับเด้อเราไปไต่มาใหม่ๆน้องก็ออกมาว่างนี่ล่ะ
ไปไต่เฮาก็มาอยู่นี่
<laughs> ไต่แล้วก็มาเลยแล้ววะ เฮ้ยกองละร้อยนะครับเด้อมาแล้วเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิก นะพี่น้องเราได้สามสี่กอง มาเด้อพี่น้องเด้อ คนก็กำลังเริ่มสิมาแล้วครับผมตอนเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆตลาดเช้าคำสมิงครับผมอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบล ว้าพวกเมียเรา
ว่าเอาจักหนีสาขันย่องปันน่ะ
นะ แม่ยังไรแม่ปูดองเฮ้ยปลาแดก ปลาแดกวัวแล้ววะโอ้ปูบ่ได้ดองแม่นหยังล่ะนี่ปลาลงลีตัวหนึงนี่ ปลาคอ
ตาย
มันลงลีบ่แม่นี่คือโตพอดีแต่ อืมห้าสิบบาทเหลือถุงเดียวว่าโตพอดีขนาดเลย ปลาคอลงลีแม่ล่ะ คนนี้เราก็ได้คือกันตัวเห็ดปวก โอ้ยงามๆเลยจานจักบาทนี่ครับ โอ้ยมันกำลังออกใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเลยเห็ดปวกจิกนี่ได้เนาะครับเนาะเป็นเดือนเนาะ มาใหม่ๆเลยนะครับเด้อจานละหนึ่งร้อยบาทมันกำลังเริ่มออกแล้วหอดย่ามเพิ่นแล้วพี่น้อง มาเลาะเบิ่งครับผมตลาดเช้าคำสมิงเฮานี่ล่ะ อำเภอตะการพืชผล โอ้ย ข้างหน้าพุ่นนะ มีปีงไก่ควันเอาโอดอยู่มันกำลังย่างปลาย่างไก่ <laughs> กินหอมขนาดเลยหอมทะลุจอเลยกินปลาแดกเรา โอ้ นี่นะพี่น้อง เลาะเบิ่งเลาะเบิ่งพูดนะกำลังมา เฮ้ยมาท่านได้ลาบอยู่อีแม่เราห้องก็มา หมูบ่แม่เฮือไก่นี่ โอ้แม่เราสิลาบปลาตอง สดๆเลยเฮ็ดกับหม่องเลยมันจังสิแซ่บสินัว พูดนะลาบเท่าสมผักก็มีแม่นอีหลีเด้อนะผมว่ามันเป็นเอียงๆเด้อนั่น นั่งไปนั่งมามันสิหงายหลังเลย <laughs> ก็ นะแม่เราบวบ อืม เอาด่า ครับนั่งขายไปพุ่นละพุ่นนะ โอ้ หาวขนาดเลยเขียดโม่เล่าอ๋อ ถุงจักบาทนี่ครับ มึงนะสดๆเลยเขียดโม่ถุงจักบาทครับเขียดโม่เขาเนี่ย คือหาวดีแต่บ่ได้หักขวดขาสดๆเลย โอ้
เขียนหมูบ่ถุงละสี่สิบ
ครับ ถุงละสี่สิบ
สามถุงนี่ร้อยเอาไป
นั่นกบหน้าเราก็มี
กบหน้าค่ะกบหน้าเขาจะไต่มา
ไต่มาใหม่ๆปลาลูกลีเราก็เหลือถุงหนึ่ง โอ้ผุดเราได้เห็ดปวก ข้าตากำลังเลือกเห็ดปวกอยู่
เฮ็ดปวกเจ้าบานแล้วเนี่ย
เห็ดปวกเห็ดปวก
ปวกว่าเฮ็ดปวกพี่น้อง
เจ้าบาทเนียน อันยินสัน
ตอนเฮ็ดปวก
เห็นไหมพี่น้อง
อืมพอกินของมันอยู่
โอ
พอกิ้นอยู่เฮ็ดปวกพี่น้องดอกดินก็มีเด้อจ้า
โอ้ เห็ดปวกจักบาทก็ครับนะ
ดอกดิน ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอู้เดี๋ยวหลายเด้อพี่น้องเด้อ
สัน อ้วนใหญ่พอกินของมันอยู่
มึงนะ
แม่นอยู่บ่เฮือเขาบ่ได้ไป
มันแม่น
ห้าสิบ
สั่ง
อยู่บ่สันเบ้าไฟ
บาท แม่นบ่ห้าสิบแต่ว่าผมว่ามันขึ้นหลายเด้อ
ของแม่มัน
มันเป็นสิร้อยผมบ่จักเนาะมันหลายเด้อผมว่า
โลร้อย มันหลายมันมันหาสิบมันบ่แม่นแม่มันของแม่มัน
<laughs> แต่จานจังสิแม่นอยู่เนาะผมว่าแต่ว่าตรงนี้มันอยากงามเนี่ยผมว่า
เออเออเออ เออเออร้อยพอกินอ้ยู่
โอ ดอกดิน
ดอกดินจ้า
เฮาไปเฮ็ดจังไดกินมันแม่นี่
เอาไปขยำขยำแล้วมาใส่เขาหนึ่งกินจ้า
โอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆที่เขานึ่งเขาน่ะหม้อ
แมนแมน แล้วก็เป็นหยาน้ำอยู่ด้วยจ้า
ผมนึกว่ามันเพิ่นใส่ดอกอัญชันเห็นเขาม่วงๆโอ้นี่แหละพี่น้อง
บอ นี่ล่ะดอกดินนี่ล่ะ มาเอาก็ฮอแต่
เคยได้ยินแต่ซื้อดอกดินนี่ล่ะ
ฮอแต่กินปีนี่ล่ะ
เห็นเขาสีม่วงๆนะว่ามันเพิ่นใส่ดอกอัญชันบ่แม่นเด้อครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะ บ่แม่นดอกดินจ้ามาแต่ป่า
นี่ แม่นว่าใส่ดอกดิน
เก็บเพชรเอา
ไปหาไปหาเห็ดแล้วก็ได้ดอกดินมาพร้อม
จ้า
โอ
สองเด้ง้เลย
สองเด้งเลยได้ฮ้อนหน่อไม้มาพร้อม
จ้าน้องไม้ก็มี
<laughs> เออเราทางขายอยู่นี่แหละครับ
ก็มีผักกระแยงก็มีจ้า
เออเราอยู่ได้กินบ้านเฮา
มีแนวกินอาหารบ้านเฮา
คนก็กำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับผม ตลาดเช้าวันเสาร์ ตลาดเช้าคำสมิงครับผมตำบลเกษม โอ้โห เป็นหยังล่ะคือไว้แต่ เห็นแตะลิดลิดมา
แลนมาตลาดคือกันหนูหนูหนูมาตลาด ฮะ หกสิบบ่
เนี่ย โอ้ไปอีกแล้วพูดนะหนู ว่าเป็นกบเฮียออก
มันออก
ว่าเป็นกบแล้วว่ากำลังสิคุบ หนูหน่อยครับ มันแล่นขามมาแล้วทางบุญ
ก็ม่วนคือกัน
โอ้ย ว่าเป็นกบหลุดออกแล้วกำลังสิคุบ มันแล่นมาทางบุญเลยได้ไหม โอ้ยของอีแม่เราหนึ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดซ้ำมาปี อืมเนี่ยเราต้มแล้วหนึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กูน่ะอายห่วยๆอยู่มาใหม่ๆ แม่เสียจานจักบาทอ่ะ
จานละเก้า
จานละเศร้าบาทโอ้ย
บ่เฮ็ดหลายหรอกเอา
ก็กินตามแบบบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
อืมบ่เฮ็ดหลายตัวใดเฮ็ดหลายเอามานี่เด้อ
<laughs>
อืม
อันไหนเฮ็ดหลายบ่พี่เออ
เออเอออันใดตัวใดมันหลายกว่ากัน
ครับ
สิไปจ้ำแจ่วเบิ่งเนี่ย
ปูหน้าก็มีพุ่นน่ะฮ้อนๆมาใหม่ๆเลยอายห่วยๆอยู่
อืม อันตัวนี้มันบ่ทันสุกเด้นี่
ยังไงจะถุงให้เพิ่นนะ
<laughs> อ่า
ห่วย
<laughs>
อันนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
อ่านที่ปูหน้า
มีกี่ไก่อยู่บ่
ยังเหลือบางสาวอยู่ละ
นี่พี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำกันบรรยากาศบ้านๆเฮาพุ่นน่ะโอ้ยป่าป่า ปาด
ปลามา
อันนี้ปลาอีหยังนี่ครับ
นี่บอกค่ะอ่าลูกปลาอ่าลูกปลาเพาะนี่จ้ะ
โอ้ ปลาเพาะ
ฝนมันตกมันเลยได้
ปลาโต โลเท่าไหร่บัดครับนี่
อันนี้โลห้าสิบหมดเลยจ้ะ
ตัวตัวน้อยก็ห้าสิบตัวใหญ่ก็ห้าสิบบ่ครับโอ
แม่นจ้ะแม่นแม่นแต่ว่าอันขั้นตุรุ่นนี่ขายเป็นตูก็ได้สั่ง
้ ครับโอ้ครับครับ โลละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อปลามาใหม่ๆเลย ตัวใหญ่ตัวน้อยมักแบบใด มีเบิด ครับโลละห้าสิบบาท อืม มักตัวใหญ่ตัวน้อยมาเลือกเอาครับผมตลาดเช้าคำสมิง ตำบลเกษม อำเภอตะการพืชผลครับ โอ้ พาพี่น้องเลาะเข้าไปเบิ่งข้างใน มันก็สิเป็นควันเป็นหยังจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นย่างปูย่างปลา บรรยากาศ เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศ อ่ะพี่น้องเฮา ย่างต่อย่างต่อ เฒ่าผู้แก่เฮาหาของมาขาย แม่เรา โอ้ย ขายดีเป็นดีขายเคียงเนื้อเคียงหมู หาเลาะเบิ่งครับ เครื่องจักสาน มันหมกอีหยังล่ะบาดนี้ หมกอีหยังนี่แม่ โอ้ หมกข้าวหมากนึกว่ามันหมกปลาหมกหยังหมกข้าวหมากแม่ละเอียดดีเลยครับ คุณนะ เฮ้ยเครื่องจักสานของนี่พอเรา รอบอันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังของเขาพ่อ
กระตุ้ม ตุ่มใจดี
โอ้โอ้เอาไซรีเฮาก็เอาอันนั้นซุปเขานี่เนาะ ครับเฮาก็ไปตั้งไว้อันนี้บ่อันแนวซุปเพิ่นพ่อ โอ้ ซุปเขาหั่นละเกาต่อจากแยงเนาะครับเนาะ พอเราเฮ็ดเองนะครับด้วยเครื่องจักสานเรานะ นั่งขายอยู่นี่ละใส่ล้อมาขายผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาจะเป็นดู ครับมึงนะ
ปลาร้าจ้าปลาร้าจ้า
เออผ้า
แต่แต่งานอยู่สี
หมกปลาซิวลงลีเศร้าบาทแล้วอ่ะอืม
เอาให้คอยในหมก
หมกใหม่ๆเลยนะครับเด้อ
มันมันไหม้บ่
หมกมาใหม่ๆเลยแล้วอ่ะ แตงบักทั่ว กล่องละสิบบาทเก้าบาทบ้านเฮา
เออจังไปใส่ได้ หายังหาพักกันยังบ่
อืม นี่นะพี่น้อง บรรยากาศ
ได้ยังแน่เถอะ
นี่แม่เรา
ไปว่าสิเอาไปใส่ กะละมัง หา
เนี่ย เขียดอีโม่กับกบ ปลา ปลาลงลีลงหยังเขาดิบ่แม่เฮ็ดจังได เออตัวพอดีครับเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่รุ่นนี้ละตอนนี้ครับตัวพอดีขนาด ครับถุงจักบาทละแม่นี่ โอ้ห้าสิบบาทได้บักหลายเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้ามาเด้อมันสิเบิดก่อนเด้อนี่ รอมาเต็มกระตาอู้ยกบก็สดขนาดดีดองๆอยู่ กบหน้าบ้านเฮากบเขียดหมูเด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นใส่ตุ้มใส่เบ็ดบ่แม่กบก็ได้
บ่กบคนใต้
โอ้
บ่มีดอกอืดหลายได้เท่านี้ล่ะเคยได้
โอ้ก็ยังไข่เด้อครับแถวบ้านบ่มีเลยมีแต่กบเลี้ยง <laughs> อันนี้ยังว่ากบบ้านเฮาครับมันเฮ็ดหน้าวานหลายเนาะครับเนาะตะกี้ละหลายเอ้าพี่น้อง ครับมีเรื่องของแม่เรายังไต่กบมายังได้เลยอยู่พี่น้อง แถวบ้านผมนี่บ่มีแล้ว ก็เจ้าเฮ็ดหน้าวานเบิดมีก็หายาก เนี่ยเรายังไปไต่กบไต่เขียดยังพอได้ น้องบรรยากาศ
มีปลาทูก็มีนะจ้า
อืม
โอ้ยบ่งะ
โอ้ย
บ่มันจังแซ่บบ่ ไว้มักหวานได้เฮาแต่ว่าให้หวานแข็งห้ามโตเดียว
กำลังที่ออกใหม่ๆเลยของแม่เราเฮ็ดปวก กำลังเริ่มออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดปวกกิงเฮ็ดปวกขอดอเนาะแม่เนาะ อืมกำลังออกเลยครับเด้อ เนี่ยเราได้มากองหนึ่ง <laughs> นะครับ กำลังเริ่มออกแล้ว นี่พี่น้อง
ถ้าว่าเต้นเดี๋ยวนี้รถ
คนนะ กุ้ง <laughs> กุ้งเต้นกุ้งเต้นแล้วอ่ะ
เต้นเดี๋ยวนี้รถคือเต้น
สดสดเลยพี่น้องเอ๋ย
สดๆครับ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เพิ่งขึ้นมา
อันนี้ปลาตองอีกจักบาทนี่ครับเนี่ย
ห้าสิบครับ
โอ้ไปเลี้ยงก็ได้เด้อเนี่ยมันยังสดสดอยู่
แม่นครับ
ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ ปลาตองปลาตอง
ว่าอยากกินกุ้งเต้น
เฮ้ยกุ้งเราก็งามโอ้ยหัวบักหอย
ไปหอดบ้านมันเศร้าเต้น
เฮ้ยปลากายแล้ว โอ้มีหอดปลาบู
หมูก็มี
นี่แหละปลาบูและแฮมครับเอาใส่น้ำก็ได้บ่
เออ
นี่หยัง นี่เก่า
นอกใจ
ปลาบู มันเขาเฮ็ดจังได๋ใส่หม้องหรือใส่ตุ่มใส่รอบเอาบ่ครับเฮ็ดจังได๋
มันขาดออกซิเจน ใส่อันแยงกุ้งนี่ล่ะ
โอ้ โอ้มันเข้าน้ำกุ้งบ่ครับน่ะ
แม่นมันเข้าไป
ปลา ปลาปลาตองกับเขาน้ำกุ้งคือกัน
บ่บ่ต้องอันใส่ต่างหาก
โอ้แต่ว่าปลาบูนี่เพิ่นเข้าน้ำกุ้งเด้อครับแล้วว่า
แม่นครับปลาตองใส่เบ็ด
อืมจักบาทเด้ครับก็อันละมั่งหนึ่ง
ห้าสิบคือกัน
โอ้ห้าสิบได้บักหลาย มันเลี้ยงได้บ่คือปลาบูมาเฮา
บ่
เขาก็เอาไปเลี้ยงคือกัน
ซื้อหยัง
เฮาเอาไปเลี้ยงคือปลาดุกสิบ่ได้อยู่ว่าผมว่า
ได้ครับได้
เออ
ว่าได้ซื้อหยังคุณจะมา
ปลาบูตัวพอดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อล่ะ
ไปเพิ่มเบิ่งก่อน
โอ้หัวบักหอย เอา คุณนะ ปรากฏไปแล้ว
ยายมาติดตาม
เจ้าของบรุษไปเทง
อื
เบิ่งเด้อแม่ไปหาทายไปเฮ็ดนี่ล่ะ
ม
จ้าจ้า
โอ้ระวังเขาอันกระโปรงข้างหลังเด้อ ต้นกระโปรงแม่เราเด้อ แม่เราเพิ่มพลังก่อนนั่ง
ถามทุกช่องเลยเพราะว่าติดตามเพราะว่าเบิ่ง
ครับ
เบิ่งปลานิดหน่อยพุ่นล่ะเบิ่งโทรศัพท์
จานจักบาทแล้วแม่เนี่ยห้าสิบบาทเด้อครับเด้อโอ้ย ของแม่เรามีหลายอย่างนะครับดักแด้มื้อนี้มีอหย่างก็เฮ็ดปวกจิก ปลาซิวแก้ว
ใหญ่ตะกา
โอ้วันพุธแม่ก็ไปแม่นบ่ครับตะการ
หลังเด้แม่
ครับ
เดี๋ยวปลารถผมอ่ะ
มึงนะแม่เล่าพุ่นนะ กบก็มี
กบกับกบหน้าเฮากบตุ่มกบแหนบเด้หั่น
โลละสามร้อย
โอ้กบเพิ่นใส่ตุ่มใส่เงียบเลยครับแม่เราว่าปูปลาแม่นเบิดพุ่นยามไปฮอดบักหอยแม่นเขาแม่เบิดบ่ โอ้ปูปลาก็แม่นทางคุณครับแม่เราไข่เป็ดก็มี เห็ดก็มีดักแด้บักพริกบักเขือ
แย่จนว่าแนว
มีเบิด
ตัวจังไง
นะพี่น้อง นะ
สุดยอดเลย เออมันสดมันก็เต้นเนี่ยหั่นล่ะ
<laughs>
บ่มีใบเช้าบ่มีบ่แม่เช้าบาท
กุ้งสดกุ้งสด มันก็เต้นออกแล้ว โอ้แม่เราหลายอย่างเลยครับเด้อ
ช่องเลยสิ มีช่องของตัวเองอยู่บ่
อืมพี่น้อง หุ่มอีหยังละบาดเนี่ย
สี่สิบเหมือนกันเนี่ยก็ใจหลายปาน
โอ้ นับอีปูอีปูหน้า ปูนะ
เออ
ปลาคอ
ได้คนมันเมื่อยเนาะคนน่ะเนาะ โอ้ย
แต่ที่จับได้แต่ละตัวแล้วมันสดหลาย
อายุ ยวงหัน ตัวละบาท
เนี่ยปลาคอหน้าเฮา นั่นนะ
เท่าไหร่
ทางนี้พอเรากำลังนับอีปูหน้า
แล้วพอโลนี่ห้าสิบบาทเอาละห้าสิบ
อืม
น้ำจอกห้าสิบหรือบ่ แม่บ่แถมตัวหนึ่งบ่แม่นางามเลย
ปลาคอ
โอ้ยแม่ ใส่ตัวหน่อยๆบ่แม่ มันต้องดีเองดอก
แถมตัวน้อยแล้วเนี่ยกำใส่ได้คนนั้นก็แถม
จ้า
รถปลาหน้าเขาดอก
เออ บ่ได้อันเมื่อยดอก ยามเอาโลดดอก
อ่าหน้าแล้วอะ
เออ เออห้าสิบบาท
อื ม
ซื้อเอาปลาสดๆมาหน้า
เอาไปใส่แยงใส่ตุ่มมาให้ปูกับอีปูนาปลานา
บ่ บ่ถึงปลา ร้อย ปลาห้าสิบบาท
อื
เอาเอางามๆ
ม
เออไปแกง
นั่นน่ะ
มาอีปู
จักหยังบ่หยังละมันลงดีแล้วนี่ล่ะ
ไปปล่อยไว้หน้าเจ้าบ่มี
ว่ามันเรานั่งนับกิโลบ่แม่นเรานั่งนับอีปู <laughs> โอ
ผมไม่ได้นั่งได้ผมจับใส่เลยเด้เต็ม้เต็มสั้นนะผมเอาโลด
มันมันมันเข้ารอบบ่ครับคือจังได
ลงดีน้ำกันนี่เด้
ป๊าด
ลงลีลี
ลงตุ้มกล่องลงเงินนี่เขาเฮ็ดต่อย
มันขึ้นหลายเถอะอีปูเรา
หลายตัวหน้าเราเบิดปลากระปู
อื ม
หน้าอัน
ครับ
มันบ่มีรถไถ
เขาเพิ่นดำบ่ครับหน้าดำบ่
เออหน้าดำ
โอ้มันก็ยั่งคือว่าแหละครับทางเฮาละวานเบิดมันละบ่ยั่งกบปูป่า
มันมียามีหยัง
ครับเบิ่งแนวของเราโอ้ถุงละซาวดิครับเนี่ย ปูหน้าแท้ๆบ้านเฮาเลยนะครับเด้อหายากแล้ว โอ้ยมีแต่ตัวกำลังพอดีเลย เฮ็ดปวกแล้วก็ได้มาใหม่ๆเฮ็ดปวกเฮ็ดกองเท่าไหร่ซั่นครับนี่ กองละหนึ่งร้อยบาทงามๆเลยเด้อแล้วมาใหม่ๆหาหน้าปูหน้าเฮ็ดปวกก็มาตาหน้า <laughs> อีแม่ก็พักอีปูก็ซาวบาทด้วยกันบ่แม่นี่ ซาวบาทคือกันเด้อครับเด้อเนี่ยผักบักพริกบักเขือยอดผักติ้วผักขาแนวกินแบบบ้านๆเฮาครับหาเก็บน้ำหัวน้ำสวนนั่นบักซิดาบ้านนี่บักเขือ <laughs> ครับแนวกินแบบบ้านๆเฮาล่ะครับอยู่โซนนี่มาเลาะเลยครับตลาดนัดแบบบ้านๆเฮาตลาด เช้าคำสมิง อำเภอตระการพืชผลครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพาพี่พาน้องเลาะย่างไปเบิ่งทางผุนอีกจักน้อยนึง มันสิเป็นจังได คนหลายคนหน่อยคนกำลังเริ่มมาครับตลาดเพิ่นสิยาวลงไปทางพุ่นเลยล่ะครับผม นะ อืม
กันได้เลย
เบิ่งนะพี่น้อง ยาวลงไปทางพุ่นละ พี่น้อง แถวนี้แนวขายหลายก็สิมันนี่แหละครับขี้กระบอง แนวออยไฟ <laughs> กองละจักบาทนี่ครับแบบนี้ กองละเศร้าบาทเด้อครับเด้อเป็นขี้กระบองอันนี้อันนี้ก็คือกันบ่ครับ โอ้แต่ว่ามันคนละแบบเด้อครับเด้ออันนี้ก็สิมุนแน่เศร้าบาทคือกัน นี่ก็ออยไฟเศร้าบาทเศร้าบาท ขี้กระบองเด้อครับเด้อ กล้วย ปูปลาอืม แล้วกำลังแพ็คปลาเลย อืม กะละมังเป็นกะละมัง ปาด แม่ปลาตองกะละมังจักบาทนี่ ห้าสิบบาทนะครับมันยังสดๆอยู่เลยพี่น้องเราเอาไปปล่อยได้เด้เอาไปปล่อยน้องสาก็ได้เด้อครับห้าสิบบาท โอ้ยพุ่นปลาแม่เราปลารดปลากาโอ้ยอันนี้แม่ปลาอัน ปลาหลาด โอ้ย มันหายากเด้อพี่น้องเด้อมันติดเบ็ดโอ้ย ปลาหลาดมันก็หากินยากเนี่ยปลาคล้ายๆกับปลาหลด โอ้ย
ตลาด
เด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดสิบบาท
มันเลยพี่น้องโอ้ยสดๆเลยโอ้ยเนี่ยเนี่ยมันสิออกกันเด้อ เห็นไหมพี่น้องเอ้ย
นี่ยังหน่อยเนาะ
มามาตาทำแขอีหลีบ่แม่นี่ โอ้ยมันคือบ่ลงละบาดนี่นั่นนั่นปลาหลาดปลาหลาดมึงเนี่ย ปลาคล้ายๆกับปลาหลดครับตอนน่ะตัวใหญ่ นี่ปลาหลดกับตัวใหญ่คือกันแต่ว่าปลาหลาดใหญ่กว่าอีก โอ้ย
เจ้าบาทละประหลาด
ตัวเท่าไหร่นะแม่
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งปลาตองห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อปลามาตะห่วยทำแข่ปลานิ่น ปลาหลาดปลากาก็มี
สลดเงี้ยเงี้ยเงอแล้วของเด่นนี่หาปตามีสองสาม
เนี่ยพี่น้อง อืม
ห้าสิบบาท
ปลารดหนึ่งร้อยบาท
มันจะลาบเลย
เฮ้ย พอเรา มักตัวใหญ่คือตัวน้อยปลาดุกเลือกเอาอันแบบนี้โลเท่าไหร่ครับ แปดสิบบาท แล้วอันนี้
ถุงละห้าสิบ
อันนี้ปลามันลงลีลงหยังบ่ครับนี่เฮ็ดจังไดโอ้มันฮอดยามลงลีแล้วเด้อพี่น้องเด้อปลานาเฮาถุงจักบาทนี่ครับ ถุงละห้าสิบบาทตัวพอดีเลยปลาดุกหน่อย เลือกเบิ่งได้ครับผมไปสนทางพี่ไปปล่อยก็ได้ไปกินก็ดี เอาพี่น้องลงมาเลาะน้ำกันครับผมตลาดเช้าวันเสาร์ ตำบลเกษม
อืมไปหมู่บ้าน
อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นะ พาพี่พาน้องเลาะลงไปเบิ่งทางพุ่นนี่กันนะ โอ้ยังยาวลงไปพุ่นนะครับ โอ้คนยังมี จุ่มหนึ่งทางพุ่นปกติมันก็สิเต็มแหละครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ เบาบางแน่หรือว่าเพิ่นบ่ทันมากว่าจักผมมาแต่เช้า พุ่นนะ โอ้ย หนึ่งต้มหนึ่งแล้วมันบ่แม่นี่ ถุงจักบาทครับ ถุงละเศร้าบาทหนึ่งให้เรียบร้อย โอ้หุ่นลืมเห็น เห็ดปวกแม่แล้วมาแล้วมีแล้วเด้อครับเด้อ
สิบบาท
ถาดละสี่สิบบาท โอ้ แม่เราขายสี่สิบบาทนึงเด้อครับเด้อ ถาดบักใหญ่หนึ่ง หนึ่งให้เรียบร้อยเพิ่มเก้าบาท <laughs> แม่นพอ พร้อมกินพร้อมรับประทานเลย คุณ สาวบ้านเฮานั่งขายไปพุ่นละครับ ก้าว คนกำลังเริ่มลังมาแล้วครับผม นะครับ ตลาดเช้าคำสมิงตำบลเกษมอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม